สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ร้านจำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์พี่ๆสนใจเป็น รุ่นไหนนะคะ หรือยางใหม่เบอร์อะไรลองพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะก็หลังจากหยุดวันหยุดประจำสัปดาห์เนาะร้านจะหยุดทุกวันพุธค่ะ วันพฤหัสเปิดนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเนาะลูกค้าค่ะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะคะ พี่ๆสนใจทักแชทขอ location ได้เลยหรือนะคะเบอร์โทรช่องทางการติดต่อคลิกที่หน้าโปรไฟล์ค่ะนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นลูกค้าค่ะนะคะ ตอนนี้ เลิกงามยามดีเนาะลูกค้ามาเปิดบิลให้แต่เช้าเลยนะคะ เป็นล้อ Civic Honda Civic ค่ะ ขอบ 16 นะคะ ถ้าเป็น Civic ขอบ 16 ไม่รู้ว่าพี่จะเห็นหรือเปล่า มันจะย้อนแสงนิดนึงเนาะล้อจะเป็นลายนี้นะ ลูกค้าขานะคะ ลูกค้าเลือกมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางนะคะ หรือเฉพาะยางก็ได้นะ ตอนนี้มียางใหม่ด้วย มีหลาย choice ให้เลือกหลากหลายเลยค่ะนะคะ แม็กพร้อมยางอย่างคันเมื่อกี้ก็จะจ่ายเพียง 14,000 บาทนะ ลูกค้าได้แม็กใหม่นะคะพร้อมยาง รวม turn เก่าเนาะ ถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยนะพี่นานะคะ แม็กใหม่รุ่นใหม่ได้อัปเกรดเป็นล้อรุ่นใหม่ด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดู MU-X คันนี้กันนะคะ Isuzu MU-X คันนี้จะใส่ล้อรุ่นไหนของพี่เขาเป็นตัว Active ขอบ 17 ค่ะ ถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วนะคะ ถือโอกาสอัปเกรดเป็นล้อรุ่นใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเนาะนะคะ เดี๋ยวจะลองเทียบให้พี่เขาเลือกก่อน มีหลาย choice เลยลูกค้าค่ะ MU-X ตอนนี้นะคะ ที่ร้านมีครบเลยตั้งแต่ Active Elegant Ultimate นะคะ แล้วก็ RS รุ่นใหม่เนาะลูกค้า มาดูกัน ว่าพี่เขาจะชอบจะเลือกรุ่นไหนนะคะ ลองเทียบ Elegant แล้วหนึ่งเนาะลองเทียบ Elegant แล้วหนึ่งนะคะ อันหลังนี่คืออะไร X Series หรือ RS โอ้ X Series นะคะ เป็นขอบ 18 แสดงว่าลูกค้านี่ตั้งธงมาแล้วคือขอบ 18 เนาะขอบ 18 ทีนี้เลือกเอา นะคะ ขอบ 18 รุ่นไหนที่ใส่ได้บ้างนะคะ ก็จะมีถ้าเป็นฝั่งของกระบะ Highlander นะคะ ก็จะมี ZZT X Series V Cross สามารถใส่ได้นะคะ ของ m ิ X ขอบ 18 ก็จะเป็นตัว Elegant คือล้อหน้านะลูกค้าค่ะ ลองสวมใส่เหมือนรองเท้านี่แหละลูกค้าค่ะ ถูกใจชุดไหนค่อยว่ากันเนาะ ลองเทียบก่อน Elegant สวยลูกค้าดูดีมีสไตล์นะคะส่วน X Series นะคะเขาก็จะเป็นตัว ถ้าเป็นของค่ายอื่นก็จะเรียกว่าตัว Limited เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวปิดรุ่นปิดจบรุ่นแต่นี้เป็นล้อกระบะถ้าเกิดว่าของลูกค้าไม่ติดนะคะไม่ติดไม่ซีเรียสลูกค้าชอบใส่ได้เลยนะคะ X Series ราคาเป็นไงราคาเท่ากันไหมไม่เท่าลูกค้าค่ะนะคะ X Series ลูกค้าจะจ่ายเพียง 27,500 บาทถึง 28,500 บาทประมาณนี้เพราะว่ามันมียางปลายปี 23 แล้วก็ปี 24 ลูกค้าค่ะถ้าเป็น Elegant พี่จบเลยในราคานี้ก็คือ 25,000 บาทรวมเทิร์นเรียบร้อยเลยค่ะถ้าเป็นตัว Elegant ข้างหน้าเนาะมันเข้ากับสีรถเลยลูกค้านะคะไม่มีตัดเลย เดี๋ยวแอบฟังลูกค้าคุยกันก่อน <laughs> ได้ยินแว่วๆมางั้นเอาดำงั้นเอาดำนะคะแม่บ้านเสียงแม่บ้านกระซิบบอกงั้นเอาดำ <laughs> สีดำลูกค้า X Series นะเพราะว่ามันข้างหน้ามันกลืนนะคะข้างหน้ามันกลืนเนาะมันเป็น Elegant นะคะมันสีมัน แมทกับรถเลยนะคะแต่ล้อหลังน่ะมันมีส่วนตัดเนาะคิ้วเขาพี่เขาคิ้วดำนะคะ สีดำสวยลูกค้าสีดำสวยจริงๆถ้ามองในมุมนี้นะคะ ไปดูซิว่ามันมี รุ่นไหนบ้างถ้าเกิดว่าพี่มาไม่ทันชุดนี้ยังจะมีสินค้าอีกไหมมีลูกค้าขามีนะคะมีอีซูอัปเดตหน่อยซิว่าตอนนี้สินค้ามีพร้อมให้บริการคือรุ่นไหนบ้างนะคะนี่เลยถ้าเป็นตัว X Series ยังมีสินค้านะพี่ๆยังเหลือปี 24 ด้วยปี 24 28,500 จ้ะนะ0724 สัปดาห์ดีทีเดียวนะลูกค้านะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นขอบ 20 นี่เลยนะลูกค้าได้คือตัดตัวนี้ออกไปเพราะว่าตั้งตรงมาคือขอบ 18 ได้เลยถ้าเป็นขอบ 20 ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้นะคะถ้าลองเทียบคือ 2 รุ่นนี้เลยถ้าใช้งานนะเอาจริงๆถ้าน้องบอกคือจากใจเลยก็คือขอบ 18 กำลังดีนะคะถ้าเกิดว่า ไซส์หล่อเนาะอยากเท่นะคะดูเต็มซุ้มก็ขอบ 20 ลูกค้าเนาะนะคะทีนี้ว่าก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะอ่ะตัวนี้จะเป็นขอบ 18 ตัว Z เริ่มต้นค่ะ 22,000 23,000 ลูกค้าประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างที่บอกว่ามันมียางปลายปี 23 และ 24 ก็จะมี 2 ราคาอยู่ ถ้าพี่ไม่ซีเรียสเลือกปลายปี 2023 ค่ะ รับประกันยางคือเท่ากันประหยัดไปเลยนะคะประหยัดไปเลย 1,000 ตัวนี้ V-Cross ลูกค้านะคะ ราคาเท่ากันเลยแล้วก็ ZP ชอบไหมลูกค้า ZP โฉมใหม่โฉมปัจจุบันก็จะเป็นลายนี้ลูกค้าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะล้อและยางป้ายแดงให้ยึดตามรถรุ่นปีปัจจุบันนะคะโฉมปัจจุบันก็คือลายนี้ลูกค้านะพี่ๆนะคะตัวนี้สวยนะลูกค้าชอบไหมถ้าชอบเลือกไม่ถูกมาลองเทียบก่อนนะคะมาลองเทียบหน้าร้านก่อนได้เลยนะคะหรือนะคะตอนนี้ ZP มีชุดเดียวกลัวไม่ทันจังเลยนะคะ เงินเดือนออกวันที่27นี้นะคะไปสืบทราบมาว่าถ้าพี่ๆทำงานนะคะถ้าทำงานน้องก็จะออกตั้งแต่เงินออกวันที่27ใครออกก่อนหน้านั้นมา มีใครออกก่อนหน้านั้นบ้างเงินเดือนนะคะ นี่เก็บข้อมูลลูกค้าค่ะนะของพี่ออกวันที่25ครับนี่เป็นไงนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าวันที่25กลัวมาไม่ทันเนาะเงินเดือนพี่ออกวันที่25พี่จองก่อนได้ไหมได้ลูกค้าได้ค่ะนะคะ เงินเดือนที่ร้านออกวันที่2ค่ะลูกค้าจะออกช้าไปไหนนะคะ ถ้าเฮียดูอะไรนี้อยู่นะคะก็ ช่วยเลื่อนมาออกวันที่27นะคะให้พร้อมๆกัน กับพวกพี่ๆที่ชมใน stream ในไลฟ์สดอยู่นะคะลูกค้าเนาะพี่เนาะนะคะ ฝากบอกเขาหน่อย <laughs> ถ้าบอกเองไม่ได้นะโดนบ่นลูกค้านะคะ ต้องออกวันที่27นะกำลังดีเนาะพี่เนาะนะอันนี้ออกวันที่2เนี่ยลูกค้าโอ้ ตัวไหนอีกลูกค้าถ้าเป็น MU-X เนาะขอบ17ตัว Active ยางติดมาเป็น Dunlop ค่ะชุดนี้ยังมีนะพี่เอาชุดเดิมก็ได้นะคะจ่ายเพียง 14,500 บาทนะลูกค้าเห็นไหมว่าพอ18แล้วกระโดดขึ้น 20,000 เลยลูกค้าถ้าเป็น17แล้วก็ยังหมื่นกลางๆยางเช่นกันพี่นะคะถ้ายางขอบ17ยังอยู่หมื่นกลางๆนะคะหมื่นต้นๆมี Dunlop ถ้าเอาเฉพาะยางก็ 13,000 ลูกค้า เอาเฉพาะยาง Bridgestone ก็ 15,500 ลูกค้าพอโดดไปขอบ18อ่ะยาง4เส้นก็คือ 20,000 เลยนะลูกค้าก็ลองดูนะคะแต่ขอบ18อาจจะได้สมรรถนะการขับขี่ดีเนาะตามเครื่องยนต์ตามรุ่นรถค่ะเป็นแบบนั้นไปพี่ก็ลองเลือกเอานะคะ แต่ถ้ารถเราไม่ใหม่มากรถเราแบบว่าอายุ10กว่าปีนะคะ10กว่าขวบก็ว่ากันไปของเดิมขอบ16นะอัปเกรดเป็นขอบ17กำลังดีนะคะเน้นใช้งานกำลังเหมาะสมนะพี่ๆถ้าเกิดเราชอบ18ได้ไหมพี่อยากจะใส่ขอบ18ได้ลูกค้าไม่มีปัญหานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นล้อรถเก๋งล้อรถเก๋งมีประมาณนี้ลูกค้าสินค้าพร้อมให้บริการก็อย่างที่เมื่อกี้ขายไปคือ Civic ตัวนี้ลูกค้า Civic ขอบ16นะคะเป็น FB ขอบ16ยางปี2024นะคะเป็นแม็ก ป้ายแดงลูกค้าบวกกับยางใหม่นะบวกกับยางใหม่2055 R16 ค่ะ มีสินค้าพร้อมให้บริการหลายชุดพี่ๆค่ะ Civic ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะมาเอาแม็กพร้อมยางก็คือคุ้มค่ะสะดวกรวดเร็วนะคะยกถอดออกยกใส่ได้เลยเพราะว่าน้องเขาใส่ยางถ่วง balance ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ mark อยู่ตรงทุกจุดเลยพี่ทุกชุดเลยนะคะลูกค้าค่ะนะมาได้เลยใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วค่ะตอนนี้เนาะเวลาสำคัญลูกค้าค่ะเวลาไปทำอะไรก็ไม่อยากรอนานๆเนาะไม่อยากรอคิว ส่วนใหญ่พี่ๆถามว่าที่ร้านมีคิวว่างไหมช่วงเช้าเนี่ยลูกค้ามาแต่เช้าเลยจริงๆแล้วไม่มีลูกค้าไม่ค่อยมีงาน ลูกค้าเข้าใจว่าที่ร้านคงจะงานเยอะมากนะคะต้องจองคิวก่อนหรือเปล่ามาเลยลูกค้านะคะงานไม่ค่อยมีพี่นะคะเวลาเห็น ลงรีวิวเยอะๆนั่นคือทั้งวันลูกค้านะคะทั้งวันเนาะก็จะเก็บ footage เป็นทั้งวันกว่าจะได้ลงนะคะพี่ก็ถามว่ามีคิวว่างหรือเปล่านะไม่มีลูกค้ามาได้เลยใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ อ่ะฝั่งนี้จะเป็นล้อฟอร์ดอัปเดตกันหน่อยล้อฟอร์ดก็จะมีสินค้าพร้อมให้บริการประมาณนี้พี่ๆค่ะนะคะเล็งชุดไหนไว้รับซื้อแม็กไหมคะแม็กอะไรเอ่ยคุณพี่นะคะคุณพี่ การกนกเนาะนะคะซื้อแม็กอันไหนเอ่ยนะแม็กป้ายแดงหรือว่ายังไงลูกค้านะคะลองแจ้งทักแชทมานะคะหลังบ้าน อ่ะตัวนี้จะเป็นจัดโปรล้อฟอร์ดเนาะยังมีสินค้าเนาะลูกค้าขามาเติมเรื่อยๆเลยนะพี่นะนะคะไม่ยุบสักทีเนาะขายไม่ชนะนะแบบนี้ ขายไม่ชนะค่ะนะคะขายจนใจอ่อนลูกค้าฟอร์ดนะเยอะจริงๆอันนี้จะเป็นตัวสปอร์ตสปอร์ตจะเป็นขายดีถ้าขอบ20นะลูกค้าเพราะว่าจัดโปร 16,000 เองลูกค้าจ่ายเพียง16,000 บาทลูกค้าได้ทั้งแม็กใหม่นะคะแม็กใหม่จากศูนย์เลยแล้วก็พร้อมยางมาคู่ตัวลูกค้าค่ะ ยางนะลูกค้า จะถอดออกก่อนใช้งานจริงเนาะ เส้นสีตุ่มนี้ยังอยู่ครบยางปี 2024 ค่ะมีหลายชุดนะตัวสปอร์ตถ้าเกิดว่าไม่ได้จัดโปรตัวสปอร์ตอาจจะราคาสูงกว่าเพื่อนพี่ๆนะคะดูแม็กอีซูหน่อยครับขอบเท่าไหร่ลูกค้านะคะ ขอบเท่าไหร่คุณพี่นะคะ16 17หรือ18เนาะนะคะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะระบุให้น้องนิดนึงเดี๋ยวพาชมฟอร์ดแล้วเดินไปเลยนะพี่นะแล้วไทเทเนียมมีลูกค้า 16,000 เอาล้อเก่าขนาดเดียวกันมาแลกซื้อจ่ายเพียง 16,000 บาทเท่านั้นลูกค้าขาของลูกค้าเป็น17เอามาแลก17 16,000 ลูกค้านะคะเป็น18เอามาแลก18 16,000พี่ๆนะขอบ20มา20 16,000ลูกค้าขอให้เป็นขนาดเดียวกันเนาะถ้าเกิดว่าต่างขนาดเพิ่มส่วนต่างค่ะลูกค้า นี่มีให้เลือกหลายชุดเลยมานะคะร้านเปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงมาไม่ถูกหาร้านไม่เจอพี่คลิกที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะมีช่องทางการติดต่อเนาะทักแชทหาน้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวส่ง location ให้ลูกค้าค่ะร้านอยู่นอกเมืองพี่ๆนะคะมาเนี่ยไม่ต้องกังวลรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่มีเวลาเหลือเฟือที่จะวนหาร้านจนเจอนะคะถ้าหลงไม่ต้องกลัวลูกค้าค่ะนะร้านอยู่นอกเมืองเนาะอยู่นอกเมืองค่ะพี่ตรงข้ามร้านจะเป็นคลองนะคะคลองเปรมประชากรนะพี่ๆก็จะเข้าใจว่าอยู่คลองหลวงเหรอนะคะอยู่คลองหลวงคลองไหนคลอง1คลอง2คลอง3ไม่ลูกค้าอยู่คลองเปรมประชากรค่ะเส้น รังสิตถ้าเกิดว่าเข้าปากทางเวิร์กพอยต์ตรงมาเลย8กิโลครึ่งถึงร้านทันทีลูกค้าค่ะนะคะ17 18ก็ได้ครับได้ค่ะลูกค้า17ก็เริ่มต้นนะพี่นะอยู่ที่14,500 บาทนะคะเป็นล้อ MU-X Active ยางคู่ตัว Dunlop จ้ะนะคะขอบ18ก็เริ่มต้นที่ 22,000 23,000ลูกค้านะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเมื่อวานเนาะ เล่าสู่กันฟังในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะทุกวันเราต้องมีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะพี่ๆลูกค้าถามยางว่าขอบ15นะคะขอราคายางขอบ15หน่อยนะลูกค้าน้องก็ถามว่า15ยางเบอร์อะไรครับนะคะเขาก็บอกว่านะคะรถใหญ่อะครับรถใหญ่ยางรถใหญ่อะครับ <laughs> เลยถามว่ารถใหญ่ขนาดไหนคะพี่ นะคะลูกค้าก็บอกว่ายางรถนะครับยางรถยนต์นะรถใหญ่นะลูกค้าก็หนูต้องแจ้งก่อนว่ายางมันมีเบอร์ยางเนาะลูกค้าไปดูที่แก้มยางก็ได้ค่ะหากลูกค้าไม่ทราบมันก็จะมี215 70 R15 ในกระดาษ ถ้าเป็นขอบ15เนาะประมาณนี้ลูกค้านะคะต้องแจ้งเบอร์ยางทีนี้มันยางรถกระบะมันมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงขอบ16ทั้งเตี้ยทั้งสูงลูกค้าก็ลองแจ้งมาสักหน่อยจะได้แจ้งราคาได้ถูกต้องเนาะ18เอาวนมา อีซู 18 อีกรอบหนึ่งพี่ๆนะคะ X Series พี่ชอบไหม 27,500 ค่ะ ถ้าเป็นปี 2024 28,500 นะคะ เมื่อกี้มิวพี่มิวเอ็กใส่ไปแล้วนะคะ สวยมากๆ มากกว่าความสวยลูกค้าก็จะได้ความแข็งแรงนะคะ ของล้อแม็กเนาะไปใช้ทนทานนะคะ พี่ชอบไหม18 ลายนี้เนาะก็อาจจะล้างยากสักนิดสักหน่อยนะลูกค้านะนะคะ เพราะว่าลายถี่เลย ลายถี่ยิบเลยนี่คือ รีวิวตามจริงลูกค้านะคะ อย่าไปล้างเองลูกค้าไป car care ค่ะ 17 ก็จะล้างง่ายนะลูกค้าเลือกเอานะคะ อันไหนได้หมดพี่เนาะเลือก 18 ก็ได้ 17 ก็ดีลูกค้านะคะ RV คอร์สเป็นไงบึกบึนแข็งแรงค่ะนะราคาเท่ากันถ้าเป็นรุ่นท็อปนะลูกค้า turn ได้ค่ะลูกค้า แต่ที่ราคาที่น้องแจ้งราคารวม turn นะลูกค้า ซิตี้ 2018 ขอบ 16 ได้เลยพี่นะคะ ซิตี้ขอบ 16วิ่งน้องหมดหรือเปล่า ของหมดหรือเปล่า ไปบอกลูกค้าของมีนะ ตัวนี้ ZP นะคะโฉมใหม่โฉมล่าสุดเลยเนาะเมาส์เก่านะลูกค้ารอรุ่นนี้เนาะเพราะว่าต้องบอกว่าโฉมใหม่ก็คือ ลูกค้ายังถามหาตัวก่อนหน้าอยู่เลยพี่ๆนะคะถามหาก้านวายลายเขากวางนี้ไม่มีลูกค้าซิตี้น้องมีตัวไหนวะไปดูซิลูกค้าซิตี้มีแต่ขอบ15พี่เอ๋ยนะลูกค้า15ตัวนี้พี่โอเคไหมอะถ้า16รอหน่อยได้ไหมลูกค้าเดี๋ยว กำลังหาของอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้ลูกค้าที่เขาจองรถป้ายแดงยังไม่ออกลูกค้า ไฟแนนซ์ยังไม่อนุมัติพี่ก็เลยยังไม่มีล้อขอบ16มาแซวเล่นแซวเล่นลูกค้าไปไหนหมดนะ ซิตี้ขอบ16ยังไม่มีสินค้าเข้าเลยลูกค้ามีแต่ขอบ15ราคาย่อมเยาค่ะ11,000สำหรับตัวสีนี้นะสำหรับแม็กสีเทาลูกค้าสีเทาเนาะอันนี้เป็น two-tone พี่13,000เอาของเก่าของเดิมหัก turn เป็นส่วนลดได้นะลูกค้าได้ทั้งแม็กและยางเลยค่ะยางปี2024พี่ ล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์พวกนี้จะถอดก่อนใช้งานจริงนะคะล้อ1ชุดต่อรถป้ายแดง1คันลูกค้าไม่ต้องสืบว่าทำไมมันไม่มีของนะคะทำไมพี่รอนานมากเลยอย่าง Vios เนาะไอ้ยาริสขอบ15ลูกค้าถามว่าเมื่อไหร่ของจะมาทำไมไม่มีของเลยไม่มีพี่เพราะว่าอะไรเพราะว่า ล้อ1ชุดลูกค้ารถป้ายแดง1คันนะพี่นะคะล้อพวกนี้ไม่สามารถสั่งบริษัทมาจัดจำหน่ายได้ลูกค้าไม่ใช่ยางใหม่ถ้ายางใหม่สั่งเผื่อเหลือเผื่อขาดได้นะตัวนั้นสั่งบริษัทได้นี่คือยางใหม่ยางใหม่ยางใหม่พี่ถ้าเกิดล้อเป็นชุดแบบนี้เนาะลูกค้าต้องรอป้ายแดงแล้วต้องรอเขาไปเปลี่ยนใส่ล้อแต่งล้ออะไรว่าไปนะคะแล้วไปต้องไปแย่งชิงนะคะแย่งชิงล้อและยางป้ายแดงมาขายเนาะพี่ๆนะคะ ยางขอบ15 215 70 R15 ป้ายแดงมีลูกค้าค่ะนะคะมีนะ เอายางป้ายแดงเนาะ1 2 1 5 70 R15 มี Bridgestone ค่ะปลายปี23 9,000นะคะปี24 9,500 Bridgestone ตุลวิทย์นะคะ4เส้นลูกค้ารวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะถ้ามียางใหม่มียางใหม่เพิ่มอีกนิดนึงลูกค้าได้ใหม่เลย ใหม่เลยจ้ะป้ายติดเลยจากบริษัท Bridgestone เลยนะคะดุลวิทย์นะสัปดาห์ที่25 24ลูกค้านี่แจ้งสัปดาห์ได้เลยนะคะ4เส้นอยู่ที่ 10,500 ลูกค้าเพิ่มอีกนิดนึงที่ได้ยางใหม่เลยนะเอาไงดีพี่นะเอาไงดีพี่เลือกไม่ถูกเลยน้องเอายางป้ายแดงก็พี่ก็ประหยัดไปนะคะ1,100 500 500 1,100เนาะก็ว่ากันไปในส่วนต่างลูกค้าโอเคไหมถ้าโอเคมาได้เลยค่ะนะคะสตาร์ทรถเดี๋ยวนี้พี่มาได้เลยนะเนาะวันนี้น้องว่างมากนะคะมาเจอกันที่หน้าร้านนะคะตัวนี้จะเป็นรีโวขอบ17ลูกค้า มีของให้เลือกหลายชุดเลยรีโวขอบ17นะโอ้ลูกค้า17ที่ไหนแล้ว18เนี่ยตัวนี้สอบ18นะคะรีโวขอบ18 2.8 ขอบ18มีของให้เลือกหลายชุดนะคะตอนนี้ถ้าเป็นรถกอดก็คือ4คันลูกค้า มียางคู่ตัว Bridgestone แล้วก็มิชลินเนาะราคาเท่ากัน 28,000 นะคะรวม turn พี่ถึงรอบเปลี่ยนยางหรือยังถ้าถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยนะคะจบราคานี้ได้แม็กใหม่ไปเลยลูกค้าแม็กรุ่นใหม่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่พร้อมยางคู่ตัวยางปี 2024 ค่ะและใหม่มากลูกค้า ดูชุดนี้สีสัปดาห์ 25 24 เป็นไงพี่ๆนะคะใหม่เท่ากับยางใหม่ที่มีตอนนี้เลยสำหรับขอบ18นะคะและดูยางเส้นสีตุ่มและยางยังอยู่ครบชัดเลยลูกค้าขานะคะทั้ง4เส้นเลยนะพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้มีโปรนะคะทักแชทมาเลยโปรอะไรครับน้องอาจจะส่งฟรีนี่นะคะลองดูพี่ๆนะคะเดี๋ยวขอเฮียให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าพร้อมโอนวันนี้นะเดี๋ยวขอเฮียให้ว่าส่งฟรีเนาะมันใกล้สิ้นเดือนแล้วลูกค้ามันมีผลต่อค่าคอมมิชชั่นนะโอ้ <laughs> พูดอะไรอ่ะมันมีผลต่อค่ะมีผลต่อแอดมินมากนะคะถ้าเกิดว่าพี่นะคะเห็นน้องมาไลฟ์สดทีๆก็ นะคะไม่ต้องแปลกใจอะไรเนาะมันใกล้สิ้นเดือนจ้ะพี่ ถ้ากลางเดือนก็จะเงียบหน่อยนะคะต้นเดือนนี่ก็ชิวๆค่ะ3 วันไลฟ์ทีหนึ่งถ้าใกล้สิ้นเดือนอ่ะโอ้โหมาทุกวันว่า3เวลาลูกค้านะคะตอนเย็น5 โมงไม่ยอมกลับบ้านพี่นะคะอยากจะไปล้างยางอยากไปอะไรเนาะนะคะ <laughs> จริงๆลูกค้า เนาะ อ่ะตัวไหนอีกลูกค้า อ่ะ17เป็นไง17มีลูกค้านี่เลย17ค่ะมียางคู่ตัวโยโกแล้ว Dunlop พี่เลือกได้เลยนะจะเอาโยโกไหมโยโกต้านทานการสึกหรอได้สูง BG โอเลนด้า G94 นะคะหรือจะเอานิ่มๆแบบ Dunlop นะคะมีทั้งคู่ราคาเท่ากันจ่ายเพียง 24,000 นะคะเป็นราคารวม turn ถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยของพี่มันไปเบียดมานะน้องนะคะขอบแม็กก็ไม่ดีฝาก็หายโลโก้ก็ไม่มีโอ้ยพี่เอ๋ยนะคะมาได้เลยจ้ะนะคะไม่ซีเรียสลูกค้าเพราะว่า turn เอานะหนูเอาแม็กไปชั่งกิโลลูกค้าเนาะนะคะถามว่าแม็กตัวนี้เอาเฉพาะแม็กได้ไหมพี่จะไปใส่รถตู้ลูกค้าไม่ได้แยกพี่ๆนะไม่ได้แยกขายแม็กพร้อมยางยกชุดถ้าเป็นฝั่งโตโยต้าเนาะลูกค้าถามหาเยอะนะคะถ้าเกิดว่าพี่จะเอาขอบ17เฉพาะแม็กได้ไหมพี่จะไปใส่รถตู้แล้วน้องยางใส่รถตู้ขอบ17มีไหมนะไม่มีลูกค้าหรือลูกค้ามีแม็กมียาง ก็ไม่ได้รับทำอีกลูกค้าเนาะไม่ได้ทำอีก เป็นไงเหรอ อ่ะล็อกโคมี2ชุดแล้วนะลูกค้าตอนนี้ล็อกโคมี2ชุดค่ะราคาเป็นไงราคาอยู่ที่ 38,000 ลูกค้าโอ้โหล็อกโคนี่ 38,000 จริงพี่นะคะไปเบิกใหม่เท่าไหร่ลูกค้าไปเบิกใหม่ลูกพี่ลองเช็คดูแกล้งถามศูนย์ก็ได้นะคะเบิกใหม่ล็อกโคเท่าไหร่เนาะนะคะหรือว่าพี่ออกรถจากตัวนี้พี่อยากจะเปลี่ยนล้อล็อกโคได้ไหมไม่ได้ลูกค้าเนาะนะคะราคารถต่างกันไหมลูกค้าต่างกันนะคะตัว17ก็ราคาหนึ่งเนาะรถมันมีตั้งแต่ตัวท็อปตัวอะไรก็ว่ากันไปเนาะลูกค้านะคะราคารถต่างกันราคารถก็ประมาณนี้ค่ะราคาต่างกันนะถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากออกรถรุ่นนั้นนะคะ อยากอัปเกรดเป็นล้อล็อกโคได้ไหมได้ลูกค้านะคะมี 38,000ลูกค้าเอาล้อป้ายแดงมา turn ก็หักลดส่วนลดไปนะคะถ้าเกิดว่า ออกอยู่ศูนย์ใกล้ร้านก็ดีลูกค้าอย่าไปวิ่งเยอะเนาะต้องวัดกันที่เส้นสีหน้ายางอัพอย่างนี้เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ เส้นยังอยู่นะลูกค้านะคะเส้นสีตรงหน้ายางยังอยู่นี่ขอบ17อะไรขอบ18ก็ประมาณนี้ลูกค้าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะแสดงความจริงใจนะคะให้ลูกค้าได้ทราบว่าเอ๊ะเนี่ยคือล้อมันวิ่งน้อยใช้น้อยเส้นสีหน้ายางยังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้าถามว่าน้องไปเอาล้อมาจากไหนนะคะทำไมเส้นสีหน้ายางยังอยู่ก็ประมาณนี้ลูกค้าล้อพวกนี้ก็จะถูกถอดออกก่อนใช้งานจริงก็คือมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์บ้างแหละลูกค้านะคะมีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์แต่เส้นสีการันตีให้ลูกค้าเห็นแน่นอนเนาะนะคะเพราะว่าที่ร้านก็คือจะคัดมาแล้วลูกค้าค่ะคัดมาให้แบบสวยๆปิ๊งๆนะคะแบบนี้ให้พี่ๆเลยเนาะนะให้คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะคะอันนี้คือมาตรฐาน นะพี่นะชุดนี้สัปดาห์ที่ไหน2224ลูกค้าขานะคะ ยางที่ติดมาเป็นยางคู่ตัวเลย Dunlop Grantech นะคะ AT ตัวนี้นะคะ ยาง Grantech AT ยอดนิยมแม็กก็สวยลูกค้าหรือ ถึงรอบเป็นยางเนาะ Fortune เป็นไงลูกค้า เอาของเก่ามา turn ใส่ล้อ Rocco ก็สวยนะใครอยากดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็น Fortune ใส่ล้อ Rocco จะสวยขนาดไหนพี่ทักมานะ มีรูปตัวอย่างลูกค้าอยู่นะคะถ้าพี่ไม่ติดไม่ซีเรียสเนาะเป็นล้อกระบะโอ้ลูกค้านะคะอย่าไปซีเรียสมันอยู่ที่เราความพอใจนะคะอ่ะบางคนก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวใส่ล้อกระบะนะมันอยู่ที่เราเนาะลูกค้าโอ้พูดอะไรเนี่ยลูกค้าไปดีกว่า <laughs> นี่แหละลูกค้าพูดไปเรื่อยคือเป็นอย่างนี้นะพี่ๆอ่ะตัวนี้จะเป็นยางเดตันนะยางเดตัน by Bridgestone 185 60 R15 ค่ะ4เส้นอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะนี่คือยางใหม่ราคาเป็นไงลูกค้าย่อมเยาเนาะจับต้องได้ค่ะใช้งาน2ปีก็คุ้มแล้วพี่ราคานี้นะคะเดตัน by Bridgestone นะคะยางเป็นลายสปอร์ตพี่นะคะราคาป้าย2490ไม่ขายค่ะนะคะขาย4เส้น 5,500 รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยเปลี่ยนจุ๊บลมให้ด้วยยางมีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทนะลูกค้าซิตี้วีออสยาริสนะคะถ้าเป็นยางเบอร์นี้185 60 R15 เนาะไม่ซีเรียสไม่ล็อกเบอร์ไม่ล็อกมงพี่เอาเบอร์นี้ไปเลยลูกค้าขานะคะประหยัดราคาเบาๆซอบๆนะในภาวะแบบนี้เนาะเปลี่ยนไปก่อนลูกค้า 5,500 มีสินค้าพร้อมให้บริการเลยนะคะต่างจังหวัดเป็นไงสั่งได้ลูกค้าแต่อยากให้ปรึกษาร้านใกล้บ้านก่อนเนาะไปดูก่อนว่าเขามีหรือเปล่าถ้ามีก็อุดหนุนเขาลูกค้านะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะไม่เสียค่าติดตั้งอีกนะคะอาจจะ ราคาอาจจะถูกกว่านี้หรือว่าอาจจะสูงกว่านี้500 1,000 บาทลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะลูกค้า ประมาณนี้ลองดูใกล้บ้านก่อนนะคะ185 60 R15 Dunlop นะรุ่นนี้เหมือนกันลูกค้า ถ้าเกิดว่าเพิ่มขยับมาอีกนิดนึงก็อยู่ที่ 7,000 ลูกค้าเป็น Vios Yaris นะคะ185เบอร์เดียวกันกับเดตันเมื่อกี้4เส้น 7,000 บาทติดตั้งใส่ถ่วงให้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบใช้ยาวๆทนๆเนาะนะคะประสิทธิภาพสูงก็มี Bridgestone เป็นทางเลือกอะก็คือ 9,500 4เส้น 9,500 ลูกค้าขานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นยางขอบ 18 แล้วนะพี่ โยโกขอบ 17 โยโกขอบ 17 แล้วก็จะมี Bridgestone ขอบ 17 ค่ะ 265 657 มียางใหม่นะคะ 17,500 บาทสำหรับใครที่ใช้ขอบ 17 เนาะมีหลายนะคะหลายเส้นลูกค้านะคะ มาได้เลยเนาะนะคะ แล้วก็โยโก 14,500 ลูกค้า อันนี้หนูแจ้งไปแล้วเนาะยางใหม่ค่ะ 215 70 15สำหรับรถตู้กระบะบรรทุกนะคะ Bridgestone รูวิทแน่นอนว่าบรรทุกได้ดีเยี่ยมลูกค้าขานะคะ บรรทุกเชิงพาณิชย์เนาะนะคะ ตัวนี้ได้ดีเยี่ยมเลย คือ4เส้น 15,000ยางป้ายแดง 9,000 9,500 ลูกค้าก็ลองเทียบราคาดูนะคะ อันไหนประหยัดได้ประหยัดพี่นะคะ เอาใหม่ก็ได้แดงก็ดีเนาะนะคะยางมีรับประกันเหมือนกัน ตัวนี้ Bridgestone 265 60 18 ล็อตใหม่แล้วนะพี่ๆนะคะอ่ะ4เส้น 22,000 ลูกค้า ถ้าเป็นยางป้ายแดงถอศูนย์เบอร์นี้นะอยู่ที่ 18,000แกะจากอีซูค่ะ 18,000 4เส้นเนาะลูกค้าค่ะนะคะยางใหม่เลย 22,000 ลูกค้า น้องส่งรูปไปลูกค้าถามว่ายางใหม่หรือยางป้ายแดงยางใหม่ค่ะลูกค้ามีสติ๊กเกอร์ติดแบบนี้คือยางใหม่ ชุดนี้สัปดาห์25หรือเปล่าลูกค้าน่าจะ25เนาะอันนี้คือยางป้ายแดงนะคะโอ๊ยโอ๊ยยางใหม่ลูกค้าพูดไปเรื่อยนะพี่นะคะเอาตัวไหนอีกหมดแล้วนะลูกค้าวนมาจนบรรจบแล้วนะคะ โอเคพี่ๆสนใจเพิ่มเติมเป็นตัวไหนก็คือพี่ทักหาแอดได้เลยนะคะ มาไม่ถูกหาไม่เจอพี่คลิกโปรไฟล์ค่ะมีเบอร์โทรเนาะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรพี่ๆนะ อย่างน้อยเรารู้ราคาเนาะเรายังรู้ราคายังได้แวะมาพูดคุยกันนะคะ ได้แวะมาพูดคุยกันเนาะพี่ๆขอบพระคุณค่ะ